ตัวใหญ่เป็นได อุ้ยไก่เคียงกันเลยครับ เจ็ดแปดเก้าบ่ อุ้ยพระปากบัดนี่นี่มึงอยู่ติดฝั่งพี่ อุ้ย เห็นเนาะครับเนาะเป็นเรื่องธรรมดาครับ หมูมียังได้มากง่ายๆสวัสดีครับผมแม่พี่น้องครับ พอกันอีกแล้วครับมื้อนี้ ริมตะฟังโค้งคือเอาครับเมื่อวานนี้แล้วมาใส่ตึงเหยื่อลอยแล้วก็มองไว้ครับ หลังนี้เป็นหลังสุดท้ายครับในปากห้องในสวน มันเป็นแปลกๆอีกแล้วครับ เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันมือครับ แดดแห้งมือนี้ ลุ้นมือครับพี่น้อง โอ้ โห ตัวใหญ่เป็นได กอปากครับโอ้โห โอ้ย ปลาเครื่องคือเก่าครับ เครื่องหน่อยครับนี่ ใส่ประมาณกิโลหนึ่งครับ โอ้สิรุดแล้ว สิรุดแล้ว พอดีซอยเลยครับซ้ำนี่ โอ้ยบ่มีตัวใหญ่ เอาเดี๋ยวพยายามมองต่อเลยครับบัดนี้ เอาอย่ามองน้ำกันนี่ครับ อันนี้เป็นมองสี่เซตครึ่งครับ มองหน่อย เออ สิบมานอยู่บ่ กี่เหงื่อเขาจะเป็นลายครับ นะมันไหลมันแดกไปแดกมา เออ กลางคุมป่าไปครับ อืม มาแล้วหนึ่งแต้ม โอ้ ปลามากๆครับ เอา เอาไว้นี้ละ อืม แต้มที่สองครับ โอ้ย ได้ละ โอ้นี่ครับ ปลาบางๆคือกันครับ สีเส้นเคิง ใสสวยครับ โอ้ แต้มที่สาม โอ้ขี้เหงื่อครับพ่อขี้เหงื่อ โอ้ขี้เหงื่อโอ้ แต้มที่สี่ครับ ติดติดกันเลย โอ้น้ำไหลลงพื้นแล้วบัดนี้ ที่สี่ โอ้แต้มที่ห้าครับ โอ้ปลามางล้วนๆเลย มีปลาแนวอื่นเลย เอา แต้มที่หกครับ อืม ขี้เหงื่อโอ้ยผักแท้ เอาปลานี่ปลาปานก็ยังมาถือ ปลาปานก็ถือครับ ลอยมาจังได้น้ำ น้ำไหลสงสัยลอยผูมา อุ้ยมีอีกครับมีอีก อืม แต้มที่หกแต้มที่เจ็ดครับ แต่ปลาบางๆล้วนๆเลย คุ้มค่าอยู่หรอกกระปุดขี้เหงื่อนี่ โอ้ย พอกลางเด่นอยู่ ของแสบครับปางมาก เห็นอยู่เห็นอยู่ อุ้ยไก่เคียงกันเลยครับ เจ็ดแปดเก้าบ่ อุ้ยพระปากบัดนี่นี่มึงอยู่ติดฝั่งพี่ อุ้ย เห็นเนาะครับเนาะ เออ เบิดครับสุดพอดี เอ้าอยู่ติดฝั่งเลยเดี๋ยว เดี๋ยวจะมาจัดใหม่ อืม โอ้มองปิวหล่อฟังกะ มานี่แต่ว่าขี้เหงื่อเนี่ยยังน้อยครับ เสียสละปลดเอาแหละ เป็นเรื่องธรรมดาครับ หมูมียังได้มากง่ายๆ อ้าว อู้กบ กบก็มีเลยครับมีเลาะปลาเห็นลายโตอยู่ อืมบางทีครับนี่ นี่ ปลาปากอยู่ติดฟังเลยจากตัวหนึ่งสองสามสี่ เฮ้ย ปลาเกือบสิบกว่าตัวอยู่ครับ โอ้ ยังอีกด่างหนึ่งครับเป็นมองแปดเส้นอ้าว แปดเส้นครับพี่น้องด่างนี่โอ้ พี่น้องคนตัดหญ้า เสียงอาจจะรบกวนในจักหน่อย อ่ะหลุนน้ำกันครับ มัน โอ้โห ของของเบ็ดเนี่ยลอยน้อยหนึ่ง อ่าหลุดแหละ มั่นใจครับด่างนี่ ต้องมีหวังแน่นอน พอหน้ามันนิ่งได้มากครับ แล้วก็เป็นมองแปดเส้นแบบ แหลบๆใหม่ๆครับนี่ กำลังใส่มือแหลกเลยครับดังสู้ ใส่มือแหลกเลย อืมหมดยัง อู้นี่ มาแล้วครับหนึ่งแต้ม ปลาเวียนไฟ เกือบรุด แปดเอ้ยแปดเส้นครับสักหลอดพอดี สวยงามครับ ใส่ด่างไว้ก่อน อ่ะเรียบร้อยครับบัดนี้ยามแล้วเบิด นี่ครับนี่เป็นปลาเก็ต สิบกว่าโตครับนี่ ปลามองสิงครับมองปิวรอฟัง จะให้ไหลครับบัดนี้ อึ๊บ ปลากดคังครับ ใส่ประมาณโลหนึ่งพอดีครับ เอา มานี่คือเก่าครับมันนี่ โอ้ย แดดสวยแห้งแล้ว ขอบคุณครับทุกการรับชมทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ดีๆครับผิดพลาดจังไดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเดี๋ยวจังพบพอกันใหม่อีกครับคลิปหน้า สวัสดีครับ